สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้นางแบบของเราผมยาว ผมตรง ผมเส้นเล็กนะคะ วันนี้ช่างขวัญได้โจทย์นะคะ ให้ช่วย สร้างกรอบทรงให้ใหม่นะคะ ก็ผมด้านหน้าก็คือไปตัดมาแล้วเนาะ ซึ่งระดับที่ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยค่อนข้าง เหลื่อมล้ำกันนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ได้โจทย์ให้รักษาความยาว ไม่เอาความยาวออกไปเยอะมากนะคะ วันนี้ช่างขวัญก็ขออนุญาตสร้างกรอบทรงเป็นตัว V นะคะ แล้วก็ไล่ระดับกรอบหน้าสร้าง layer ให้เล็กน้อยนะคะ เนื้อผมของน้องนะคะค่อนข้างบางถึงบางมากๆ แล้วก็ตรงมากๆด้วยนะคะ เหมือนผมที่หนีบมาเลยนะคะ สามารถดูตามในคลิปนี้ได้เลยเนาะ ช่วงนี้นะคะเพื่อนๆทักถามกรรไกรเข้ามากันเยอะมากนะคะ สินค้าใกล้จะหมดแล้วมีหลุดจองมานะคะ ใครที่สนใจก็รีบทักแชทมานะคะทุกคนนะ สินค้าที่หลุดจองนะคะ ใครที่สนใจรีบทักแชทมาด่วนนะคะ แล้วก็เป็นกรรไกรที่ยอมรับเลยนะคะว่าราคาไม่แพงเนาะ ถ้าเทียบกับความคมนะคะ เพราะว่ามี รีวิวเนี่ยกลับมาแน่นมากๆเลยนะคะ ช่างขวัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะ รีวิวจากทุกๆคนเนาะที่ได้รับกรรไกรแล้วก็คือได้ไปใช้งานจริงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคมจริงนะคะ สิ่งสำคัญก็คืออย่าทำหล่นเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้ได้ยาวๆไปเลยนะคะสำหรับกรรไกรตัวนี้นะ ช่างขวัญเองใช้แล้วติดใจนะคะทุกคน เพราะว่าใช้ลงเทคนิคก็ดีนะคะ ใช้ตัดก็คมกริบเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าสินค้ามีคุณภาพเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็แบบใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรีบทักแชทเข้ามาด่วนเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเวลาที่เราสไลด์ไล่ระดับแล้วก็สร้างกรอบทรงให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้สังเกตได้นะคะว่าผมของนางแบบของเราเนี่ยค่อนข้างบางถึงบางมากๆเลยนะคะ แต่ก็สามารถบำรุงผมด้วยเซรั่มขวดสีม่วงได้นะคะ ใส่ก่อนเซตหลังเซตหรือว่าหลังสระนะคะ ใครที่ผมมันไวช่างขวัญก็แนะนำว่าให้ใส่แค่1หยดเน้นปลายผมนะคะ ส่วนใครที่ผมเบา ผมฟู ผมหยักโศกถึงหยักโศกมาก อันเนี้ยช่างขวัญแนะนำให้ใส่2หยดนะคะ เห็นขวดเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็ใส่ได้หรือว่าใช้ได้เนี่ยประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่งเลยนะคะ 35 ml เนาะใช้ยาวๆนานๆเลยคุ้มราคามากๆ ขวดละแค่100บาทเองนะคะ ที่สำคัญก็กลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นแบบหอมละมุน กลิ่นหอมละมุนไม่หอมฉุนนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนางแบบคนสวยนะคะ ที่อนุญาตให้ ช่างขวัญเนาะทำคลิปสั้นๆนะคะ ทรงนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับสาวๆที่ผมบางถึงบางมากๆที่ถามเข้ามาด้วยว่าสามารถตัด layer ได้ไหมก็ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยผมค่อนข้างบางถึงบางมากๆจริงๆ แต่ว่าเนื้อผมสวยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นเนื้อผมที่แบบว่าตรงสวยตามธรรมชาติเนาะแทบจะไม่ต้องได้เข้าร้านทำผมเลยก็ว่าได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่างขวัญด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะช่วงนี้อาจจะเห็นคลิปน้อยลงนะคะ เพราะว่าช่างขวัญปวดตานะ ถ่ายไว้เยอะมากๆเลย ยังทำไม่ทันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็นี่แหละ ช่วงนี้ก็จะทำได้เท่าที่เราทำได้นะคะทุกคน แล้วก็นี่เลยนะคะ ถ้าใครที่ผมทำเคมีมาเนาะช่างขวัญก็แนะนำให้ใช้ทรีทเมนต์เคราตินควบคู่นะคะ ซึ่งซองหนึ่งก็แค่ 40 บาทนะ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยใช้แล้วผมนุ่มลื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าทรีทเมนต์เคราตินแบบซองเนาะซึ่งราคาแบบเบามากๆนะคะ ใครก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะคะ ขอแค่เราขยันหมักใช้แทนครีมนวดได้เลยนะคะ ครั้งหนึ่งก็ใส่ไม่เยอะนะคะทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ ซึ่งวันนี้ได้โจทย์รักษาความยาวเนาะ ขอบคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ